สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่สามมีนาคมปีหกหกนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือสามกับหก ห้ากับแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหก สามแปด สามเก้านะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเก้านะคะ แปดสามหนึ่ง หนึ่งหกแปด สามหกห้า หกแปดหนึ่ง จับคู่ก็สามหก สามห้า สามแปดเนาะ หกสาม หกห้า หกแปดนะ ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด แปดสาม แปดห้า แปดหกเนาะ หรือจะจับสามห้า หกแปด ห้าแปด สามหก ง่ายๆสั้นๆต่อไปจีนบ่าย หนึ่งกับสี่ ห้ากับแปด หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด หรือจะจับคู่หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งแปดเนาะ ห้าแปด สี่แปด หนึ่งสี่ ง่ายๆสั้นๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเอานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนเนอะ ทั้งเช้าทั้งบ่าย ทั้ง วี ไอ พี เนาะ สวัสดีค่ะ